ฮะทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวหนังตะลุง ในบางส่วนนะ ย้ำนะว่าแค่บางส่วนไม่ได้ทุกส่วนอะไรเยอะมากขนาดนั้น ตัวแรกก็จะเป็น ไอ้โมงในนะเนี่ยโมงใน โมงใน แล้วก็มีมือแบบนี้นะฮะ อันนี้คือโมงในก็จะยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อันนี้ทำจากกระดาษไม่ใช้หนังแบบของจริง นี่ฮะ ไอ้โมงใน จุดขยับก็จะมีแขนตรงนี้นะฮะมีมือ แล้วก็ มีปากฮะ มีปาก อันเอ่อมันจะเป็นแค่โมงในตัวเล็กนะฮะเป็นตัวขนาดประมาณนี้ เล็กๆประมาณกลางๆฮะ ส่วนถ้าใครดูคลิปช็อตของผมเอ่ออันเกือบล่าสุดหรืออันล่าสุดนี่แหละฮะ ที่มันจะเป็นโมงในนี่แหละ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นตัวใหญ่นะฮะของน้องผม มันใหญ่มาก แต่ก็ไม่ถึงกับเหมือนของจริง นู่นนะ อันนั้นคือโมงในตัวใหญ่ แสงมัน เนี่ย ก็จะมีตานะฮะที่เป็นรู ตาของมันที่เป็นรูจมูกเป็นรูแล้วก็มีตรงนี้ที่เป็นรูนะ ก็จะมีไม้เสียบไว้ ช่วย กดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เออ หนังตะลุงมาโปรโมท อ่ะ โอเค ก็ผมก็เขียนชื่อไว้ด้วยนะโมงในนี้ผมวาดไว้สองด้าน อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะที่สลักชื่อว่าโมงใน ผมเชื่อได้นะแต่ว่า ชื่อก็ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่า มัน แบบ ผมถือกล้องอยู่ฮะอีกมือหนึ่งก็ต้องเชิด ซึ่งการเชิดมันต้องใช้สองมือนะตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากให้ขยับแขนด้วยแล้วก็ขยับปากด้วยมันต้องเชิดสองมือ โอเค ไปต่อที่หนังตะลุงตัวต่อ หนังตะลุงตัวต่อมานี้ผมคิดว่าน่าจะชื่อว่าไอ้ว่าวนะฮะมัน ชื่อว่าว่าวหรือเปล่าขยับก็คล้ายๆเดิมเลยฮะ มีปากขยับแบบนี้ แล้วก็รูก็คล้ายๆเดิมมีรูตรงตารูจมูกแล้วก็รูกางเกงฮะ ปกติเนี่ยบุคลิกของไอ้นี่เนี่ยมันจะชอบใส่กางเกงขายาว ในชีวิตจริงนะเขาชอบใส่กางเกงขายาวแต่ว่าผมเผลอทำขาสั้นเพราะผมยังไม่ได้ไปดูข้อมูลตอนนั้น ก็เลยไม่ค่อยเหมือนไอ ไอว่าวสักเท่าไหร่ ผมก็เลยตั้งชื่อเนี่ยแหละฮะ ไอไข่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีรูตรงสะดือด้วยนี่ เออใช่ แล้วก็จุดขยับก็โอ้ ชูนิ้วกลางเหรอ ก็นะต้องใช้ขาตั้งกล้อง ขาผมจริงๆอ่ะ ใช้ขาแบบ ขาเลยอ่ะ เออเนี่ย เราก็จะเชิดสองมือได้แล้วนะ นี่ปกติผมจะมีโรงหนังตะลุงส่วนตัวด้วย ซึ่งทำจากกระดาษแข็งและกระดาษธรรมดา เนี่ย เอาไม้ลง ขยับก็จะมีแขนตรงช่วงนี้นะฮะ ขยับได้คล้ายๆคนนะฮะ ชูนิ้วกลาง แล้วก็มีปาก แล้วก็แขนข้างนี้ เนี่ย ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับอันที่แล้วตรงที่ว่าข้อต่อตรงนี้มันจะไม่สามารถขยับได้นะฮะ ไอตัวของโบงในหรือว่าโมงในเนี่ยฮะ โม่งโมงเออโมงใน ข้อต่อด้านหลังเนี่ยมันจะมีตรงนี้ขยับได้ด้วย แต่ตรงนี้ขยับไม่ได้ฮะ นี่ ตอนแรกจริงๆมันขยับแขนได้ค่อนข้างอิสระนะฮะ แต่ว่าผมทำเชือกหลุดและมันก็ต้องแก้ใหม่ทั้งหมด ซึ่งผม ขี้เกียจ ก็บุคลิกความเป็นคนขี้เกียจของผมก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน โดยการเอากาวร้อนทาฮะ แล้วก็เราก็จะมาแนะนำกันต่อคือ มันจะมีอีกตัวด้วย ซึ่งผม มีสี่ตัวก็มีไอ้ว่าวหรือที่ผมตั้งชื่อเองคือไอ้ไข่ แล้วก็มี โอ้ย เอาไปดิ มีโมงในหรือโบงในเนี่ย
ไม่คุยกับใครอีกแล้วว่าแบบ
แล้วก็ที่อยู่ที่บ้าน ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เอามานั่นก็คือ เอ่อ หนูนุ่ย แล้วก็ เอ่อ ไอ้แก้วฮะ หนูนุ่ยกับไอ้แก้วที่อยู่ที่บ้าน ซึ่งผมไม่ได้เอามา แล้วก็มีแบบพวงกุญแจที่เป็นตัวเล็กด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอรีวิวหนังตะลุงตัวใหญ่ด้วย แต่ต้องขอน้องผมก่อนว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่า เออไปขอดูแล้วเขาไม่อนุญาตงั้นก็จบแค่นี้ครับบ๊าย